สวัสดีครับ สมบัติอีสาน channel นะครับ อ่าช่องของเราก็จะมีสัตว์เลี้ยงน่ารักนะครับสัตว์เลี้ยงเศรษฐกิจนะครับแล้วก็หากินถิ่นอีสานนะครับ เราก็จะวนเวียนกันไปนะครับ อ่าวันนี้เราออกมาหาล่าเห็ดกันนะครับ ฝนหยุดตกไปได้วันหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็ ยังไม่ตกนะฮะอากาศก็เริ่มร้อนขึ้นแล้วนะครับ อ่าวันนี้วันที่เก้านะครับวันนี้วันที่เก้านะฮะ เราจะไปดูกันว่าเห็ดอะไรออกนะครับเราจะไปหากันนะครับ ไปเราไปหาเห็ดกันครับ
นอนเลย
อืมนี่ครับ เห็ดนุ่นนะครับ
ใช้คลิปเก่า
อ่าครับหนึ่งดอก
คลิปใหม่
ครับสองดอก
เหยียบเหยียบเหยียบ
โอ้ยแทบมองไม่เห็น
ขาตรงนั้น
ดอกเล็ก เล็กมากครับ นี่
เหยียบดูขา
นี่ดอก
นี่ขี้มัน
นั่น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 
หัวขาดนี่ ไหนดอกเมื่อกี้ที่เขาอย่างไง
โอ้ย ไหนดูที่ โอ้
เอ้า ไปไหนล่ะดอกเกี้ย
แทบมองไม่เห็นครับดอกเล็กมากเลยครับ
เหยียบสิเหยียบ
มันกลืนไปกับใบหญ้านะฮะ ถ้าคนตาไม่ดีมันก็เหยียบไปเลยครับ ไม่เหลือ
อีไปเบื้องต้นอยู่ขาต้นนั้นมันยังไง
โอ้หากินแบบ ทรมานทรกรรมจริงๆแต่ต้องหากินนะครับ นี่ครับแทบมองไม่เห็นเลย นี่ครับ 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 แล้วก็นี่ครับ เห็นไหมครับนี่คือเห็ดนะครับเห็ด เห็ดนุ่นนะครับ ถ้าเราไม่สังเกตเรามองไม่เห็นเลยนะครับเนี่ย เก็บ อืม อ่ะ เห็ดนุ่นนะครับดำหน่อยนะครับแต่มันอร่อยครับ
ได้ปะ
ได้ครับได้ครับ
เก็บจน
พอขึ้นอยู่พอมีอยู่ ไหนสวยไหมดอกสวยอ่านี่ถือว่าดอกสวยอยู่นะครับดอกของสวยอยู่ อันนี้ก็เพิ่ง แทงออกมาพ้นดินครับ นะฮะนะฮะเป็นมันเป็น เป็นอะไรนะเป็น
จี
จี
อืม
อืมเป็นจีเอาเก็บ
ยิง
นั่น สองดอก มันจะขึ้นเป็นกลุ่มๆนะครับ นี่ดอกสวย อ่าดอกสวยดอกสวย อ่าดูต่อ ไปหา นี่ครับ อาชี้ให้ดูหน่อยโอ้ อ่านั่นครับโอ้ย นี่ครับนี่ครับ เห็ดนุ่นหรือเห็ดน้ำฝนนะครับ รสชาติของมันก็จะโอ้โหนุ่นอีก ให้เห็ดขมยูคาเหรอ โอ้เห็ดขมยูคานะครับมันจะขึ้นด้วยกันนะครับกับเห็ดขมยูคานะครับ มือไปบังกล้องซะแล้วว่า
ฟังหรือเปล่า
อ่านี่ครับ
ได้ยัง
อันไหน โอ้นี่ครับเห็ดขมยูคา เห็ดขมยูคาครับ อ่า ขมยูคานะครับ
โอ้ยดอก
เพิ่งเข้าป่ามานะครับ
เห็ดเบียร์
ไม่ใช่เห็ด เห็ดเบียร์นะครับ เห็ดพวกนี้มันเป็นเห็ดที่มันส่งสัญญาณว่าเห็ดที่กินได้กำลังจะเกิดนะครับถ้าเห็ดพวกนี้เกิดแล้วนะฮะ เห็ดพวกนี้กินไม่ได้นะครับ นะครับ เขี่ยให้ดูหน่อยเห็ดขมยูคา
เห็นไหม
ไหนล่ะวะโอ้
นั่น
นี่ครับขึ้น โอ้นี่ไม่ใหญ่สารไม่ใหญ่สารเก็บมาครับ เห็ดนุ่น อ้าวนี่ครับ นี่ครับเห็ดยูคาครับขึ้นตามป่าหญ้าเพก ต้นเพกคล้ายๆต้นไผ่นะครับ
อุ้ยจะได้ขาสุด เอาไปเลย
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ดอกใหญ่ โอ้ โอ้เห็ดพวกนี้มันต้องเล่นหาเล่นจำจี้กันเลยนะเนี่ย จำจี้กันเลยทีเดียว อ่าตอนนี้คัดครับ คัดแยก เห็ด สองชนิด เห็ดขมเอาไว้ตะกร้าหนึ่ง แล้วก็เห็ด นุ่นเอาไว้ตะกร้าหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วแค่นี้ก็พอกินแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไปหาไปขายนะครับ
ย้อนเหนียงมันหัก
แถวบ้านเรามัน ไม่ไกลบ้านเท่าไหร่นะครับอาจจะได้ยินเสียงรถ ครับนี่แหละครับหากินนะฮะหากินแบบถิ่นอีสานเดิมๆเลยนะครับเมื่อก่อนมันจะมีแต่ป่านะฮะเยอะนะฮะเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นไร่เป็นสวนเป็นนาเป็นอะไรไปหมดแล้วนะครับจะหา เก็บหากินนี่ยากลำบากเข้าไปทุกวันแล้วนะครับ สิบปีที่แล้วนี่ยังโอ้โห ป่าป่าเต็มไปหมดนะครับ ตอนนี้จะกลายเป็นบ้านเรือนไปหมดแล้วครับอยู่เขาก็จะอยู่กันนะครับ หากินอย่างนี้แหละครับตามภาษาตามภาษาของคนอีสานคนถิ่นถิ่นท้องถิ่นนะครับหากินทางท้องถิ่นของเรานะครับ เราไม่ได้อยู่ตาม ในชุมชนนะครับมันจะได้มีเซเว่นมีโลตัสนะครับนั่นหาเงินอย่างเดียวนะครับ หาเงินเพื่อไป ซื้อของที่เราต้องการนะครับมีหมดนะครับคุณอยากกินอะไรมันมีหมดนะครับ แต่เราขาดทุนทรัพย์ที่จะไปซื้อกินอย่างนั้นนะครับเราหากินอย่างเงี้ยฮะ ตามภาษานะฮะหากินแบบท้องถิ่นเดิมๆของเรานะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ มันออก เรียงกันเป็นแถวอย่างนี้เป็นหน้ากระดานเลยครับ นี่ไอ้จุ่มน้อยๆนี่ครับนี่กำลังเกิดนะครับเนี่ยกำลังเกิด กำลังเกิดครับ นี่ครับ นี่ครับกำลังเกิดนะครับกำลังเกิดครับ นั่นครับ นี่ครับเต็มไปหมดเลยครับ นี่ สองจี สามจี สี่จี ห้าจี กำลังมาแรงครับตอนนี้ ห้าจี กำลังมาแรงครับ นี่ครับ นี่ก็ ห้าจี ครับ เก็บครับพี่น้องครับเก็บครับ โอ้ตอนนี้ <coughs> แม่ยายบัตร กับแม่ยายสารกำลังขมักเขม้นนะครับ อ่าผมจะให้ดูนะครับ โอ้มันเยอะนะครับเนี่ยมันเยอะนะฮะเป็น จี จี อยู่เลยนะครับเนี่ยเป็น จี จี เลยนะฮะ นี่ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เอาแค่นี้แหละครับพอแล้วครับ ถ้ามันเยอะมากก็ ล้างไปมันก็จะ อ่าหมุนอุ้ยตุ้ยหมดเลยครับ เอาแค่พอแกงหนึ่งแกงหนึ่งนะครับพอครับนี่ยุบไปแล้วก็คงจะได้หม้อหนึ่งนะครับ อ่าครับ